วิธีการทำเริ่มที่เตรียมกระดาษสาสีขาว กระดาษพันก้านสีเขียว จากนั้นตัดกระดาษสาสีขาวเป็นแผ่นยาวๆ เตรียมหลอดดูดสำหรับทำก้าน หรือบางคนอาจจะตัดเป็นลวดเหล็กมาก็ได้ เมื่อได้แล้ว นำกระดาษสาสีขาวที่ตัดมา พับ ลงนิดหน่อยแล้วพันม้วนกับก้านเป็นวงกลมล้อมรอบ โดยจับจีบกลีบข้างล่างให้แน่น ใช้สกอตเทปหรือกาวสองหน้าในการติดกลีบดอกกับก้านเพื่อให้แน่น จากนั้น พันกลีบดอกรอบก้านไปเรื่อยๆ โดยการจับจีบ หมุนไปรอบๆก้าน โดยกลีบที่อยู่ข้างนอกจะมีขนาดใหญ่กว่า และใช้สกอตเทปในการ พันอีกรอบเพื่อให้เกิดความแน่นมากยิ่งขึ้น โดยการจับจีบเล็กๆ แล้วก็ค่อยๆขยับมือไปเรื่อยๆ เมื่อทำได้เสร็จแล้วใช้สกอตเทปพันอีกรอบหนึ่งเพื่อให้เกิดความแน่น จากนั้นใช้กาวลาเท็กซ์ในการ ติดกลีบดอกข้างนอกกับกลีบดอกข้างในเพื่อให้ ชิดติดกันมากยิ่งขึ้น และเพื่อให้เกิดความแน่น จากนั้นใช้สกอตเทปสีเขียวหรือกระดาษสาสีเขียว พันรอบโคนของดอกไม้ และหมุนไปเรื่อยๆให้ครบก้าน และเราก็เลือกใบไม้ที่เราเตรียมมา ติดเข้าไปด้วยก่อนที่จะหมุนไปจนถึงข้างล่าง จากนั้นใช้กระดาษสาสีเขียว หมุนพันไปเรื่อยๆ พันไปจนถึงข้างล่าง เมื่อเสร็จแล้วเพียงเท่านี้ เราก็สามารถได้ ดอกไม้ที่เราต้องการแล้ว ซึ่งกลีบข้างนอกจะเป็นสีขาวเป็นชั้นๆริ้วๆแบบนี้ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างที่เราทำ ใครที่มีงบหน่อยก็ใช้ลวดในการทำก้านและทำใบไม้ได้ หรืออาจจะซื้อใบไม้สำเร็จมาก็ได้ และนี่ก็คือผลงานสำเร็จของเรา